คนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องรอส่องชุดแต่งงานหมิงชาลิสา เจ้าสาวคนสวยมูลค่าเหยียบครึ่งล้าน วิวาห์หวานกับนักธุรกิจอรรถวิสุทธิ์จากเมืองอุดร ต้อนรับวิวาห์ลมหนาวหลังจากที่แฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอนางเอกสาวแต่งงานในช่วงปลายปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งถือฤกษ์ดีจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย นอกจากบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักแล้ว ช่วงให้สัมภาษณ์ก็น่ารักมาก รู้เลยว่าทั้งคู่รักกันมากแค่ไหน เป็นรักทางไกลที่ไม่ใช่ปัญหาวิดีโอคอลเห็นหน้ากันตลอด 24 ชั่วโมง เพราะว่าฝ่ายชายนั้นตามใจตลอดอะไรที่ทำให้เจ้าสาวสบายใจ เจ้าบ่าวก็พร้อมทำ ช็อตตอนที่อรรถวิสุทธิ์ถามว่ารักพี่ไหม ก็ทำเอาเจ้าสาวไปไม่เป็น
ตกลงรักพี่ไหม
แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลเรื่องราวชีวิตให้เราได้รู้จักกันมากนัก แต่เห็นได้เลยว่าฝ่ายชายนั้นดีเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน แถมงานแต่งในครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดา เจ้าสาวมาในชุดแต่งงานมูลค่าเหยียบครึ่งล้าน โดยทั้ง 3 ชุดในครั้งนี้ก็เป็นผลงานการออกแบบจากห้องเสื้อชื่อดัง วาดัตกุตู บอกเลยว่าประณีตไร้ที่ติ เริ่มต้นด้วยชุดทำบุญในช่วงเช้ามาในลุคชุดไทยสีวลัยสีขาวดอกบัวหลวงสุดงดงาม ที่ถูกตัดเย็บอย่างประณีตด้วยผ้าไหมทอมือสีเส้น ที่บรรจงปักคริสตัลสีขาวและสีเงินทั่วทั้งชุด ถูกทำให้เป็นลวดลายของดอกบัวเลื้อย ที่แสดงให้เห็นถึงความงดงามมันอ่อนช้อย ตัวสบายถูกตกแต่งด้วยงานปักที่ใช้วัสดุปัดป้องและคริสตัลสวารอฟสกี้ และก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับชุดด้วยเครื่องประดับไทย จากฝีมือช่างทองโบราณ ได้แก่เข็มขัดทองและกำไลข้อมือ ส่วนสร้อยคอต่างหูและก็แหวน ซึ่งทางเจ้าสาวก็เลือกใช้จิวเวลรี่เพชรแท้ทั้งหมดเป็นลุคที่ดูโดดเด่นและก็งดงามมากเลยทีเดียว ต่อมาในพิธีหมั้นเจ้าสาวก็มาในชุดไทยบรมพิมานแบบประยุกต์ที่ผสมผสานความหรูหราแบบดั้งเดิมเข้ากับความร่วมสมัยได้อย่างลงตัว ตัดเย็บจากผ้าปักคริสตัลนำเข้าจากต่างประเทศ โดยลวดลายที่ใช้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้ำค้างยามเช้าและดอกไม้ขนาดเล็ก จนเกิดเป็นประกายผลึกใสทั้งชุด โดยจุดเด่นของชุดนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถดัดแปลงมาจากเสื้อคลุมประจำตำแหน่งของนางสาวไทย มาประยุกต์ให้เป็นเสื้อคลุมร่วมสมัย แล้วก็ดูกลมกลืนไปกับชุดไทยบรมพิมานที่ออกแบบมาเพื่อตัวเจ้าสาวโดยเฉพาะ ซึ่งชุดนี้ก็มาพร้อมกับสร้อยคอเพชรแล้วก็ต่างหูเพชรให้ดูโดดเด่นเข้ากับลุค โดยรวมมูลค่าชุดนี้แล้วก็กว่า 300,000 บาทกันเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยชุดงานแถลงข่าวที่ทางห้องเสื้อพิถีพิถันออกแบบให้มีความร่วมสมัยด้วยสไตล์เวสเทิร์น ด้านบนเป็นเสื้อแขนยาวโปร่งที่ตัดเย็บจากลูกไม้ฝรั่งเศสนำเข้าจากต่างประเทศ ช่วงลำตัวออกแบบเป็นลักษณะของคอเซ็ตที่ช่วยเน้นทรวดทรง ความพิเศษของตัวกระโปรงนั้นก็ตัดเย็บมาจากผ้าไหมคุณภาพสูงที่ออกแบบมาอย่างประณีต พร้อมกับมีการเสริมลุคให้เหมือนกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย สมฐานะอดีตนางสาวไทย ซึ่งมูลค่ารวมชุดนี้ก็สูงถึง 500,000 บาท